ตอนนี้ร่างกายต้องการกาแฟ ผมว่าเราไปหากาแฟกินกัน ไปครับ อ๋อ ยังไปไม่ได้ฮะ รถ รถไฟขวาง ครับ ให้รถไฟไปก่อนครับ แวะดูรถไฟกัน มาถึงแล้ว Black coffee ไม่หวานเลยครับ ร้านใกล้บ้านเดินมาก็ได้ และแล้วเราก็นั่งรอ รอคิว รอคิว ดูอะไรไปก่อนในร้าน ขนมก็มีเยอะครับ ดูภายในร้านไปก่อน รอคิวต่อไป เพราะว่าคนเยอะ ดูแอร์ไปก่อน ดูรูปไปก่อน ดูไปก่อน ได้แล้วครับ กลับบ้านดีกว่า สวัสดีครับ เพื่อนๆ